ถ่ายให้หน่อยนะ
อาจารย์โถ
เรา
ไป
ดี
ข้างหลังพร้อมนะคะ
เดี๋ยวค่อยๆไล่ไป
ทุกคนพร้อมนะคะ
หนึ่งสอง ปั๊บ
อีกรูปนะคะ เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวอีกป้ายหนึ่งค่ะอีกป้ายหนึ่ง
กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
กินแรงพี่ผมอยากขี้หมาไหมเนี่ย พี่โถมอ่ะ
ไม่หรอกเขาฉีดน้ำแล้วมัน กระจุกขึ้นมา พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ
เอาแมสออกด้วย
ให้ใส่แมส โอเค พร้อมนะคะ
แป๋วมา ถอดแมส
เอาพี่แป๋ว
เร็วแป๋วร้อน เราอะร้อนไม่ใช่แป๋วร้อน
โอเค พร้อมนะคะ
พี่เอกเอาหลอดไฟออกด้วย
เรียบร้อยค่ะ
โดดเลยชีวิตเนี่ยเริ่มเห็นไหมเนี่ย มันมืดจังวะ จังเลย
กินแรงมากเลย
ไม่รู้ติดเปล่าเนี่ย น่าจะติดนะ
ความสะอาดอะดิ พระเขาหาคนอยู่ เบา
เฮ้ยเฮ้ยจ๊าบไปไหนจ๊าบ
เธออยู่ที่ใครอะคะ พี่ตุ๊กคะขออีกโกยหน่อยค่ะ รบกวนหน่อยค่ะ
ยังไงไม่มีขยะไม่มีเลย จะให้เราอะทั้งผ้าบาทมาหาขยะ
ป้าไว้เขาบอกให้ป้าไว้ ป้าไว้เดี๋ยวมีคนมาเก็บ
รักรปภแถวๆนี้มา ไม่ฝาดรปภมัน ไม่ฝาดยาม
อย่างนี้กวาดง่ายดี
อันนี้ฝาดบนนี้ลงมาไม่ทุ่มเนี่ยฝาดบนนี้ข้างๆนี่ลงมา ได้ไหมใครมีไม้แข็งเนี่ยฝาดบนลงมา เดี๋ยวไม่อ่อนจะเก็บ
ขอที่โกยก่อนใครมีที่โกย
ฝาดลงมา ฝาดลงมาเลยแล้วเดี๋ยวเก็บเอง ตีนิ้วหักทีวะ
หนูทหาร ขับผิดอะไรกันวะ ชี้นิ้วสั่ง
ตีนิ้วหัก
ตีมือดิชี้นิ้วสั่งอ่ะ
เอามาคนโกย
คนโกยคนโกยโน่นโน่นโน่น
คนโกยอยู่ไหน
นี่ค่ะคนโกยอยู่นี่ค่ะอยู่นี่
พี่โต๊ะโกยอย่างเดียวไม่ต้องไปกวาดกับเขาแล้ว เดินโกยกันไป
ไปเดินเนาะไปโน่นเอาเนี่ยนี่เอามานี่เราพวกเรามานี่
ทางนี้
ทีมเรามานี่
จริงนะไม่ได้สร้างค่ะ
มาเราฝาดข้างบนลงมา ฝาดลงมานี่
เอาฝาดลงนี่นะคะ ไม่ต้องโกย
โน่นโน่นโน่น
คุณต้าดูนิ้วคุณต้าดูนิ้ว
เอา
เดี๋ยวใจเย็นจ้า
เขามีคนเดียว
โกย
ลงรูเลย คุณต้าฝาลง
มาเดี๋ยวไว้โกยหน่อย
มาอยู่ไหนหนอโกยค่ะโกย
เขามีอันเดียวจ้าที่โกยเขามีอันเดียวใจเย็นๆใจเย็น
เนี่ยสวยอ่ะอยากได้ อยากได้ผีเสื้อเนี่ย
ๆคนชี้คนชี้
น้องหันกล้องมาเนี่ยสวย
เห็นดอกนกก็วิ่งมา
มานี่
คุณนิดมานี่
มา
นี่
เขามาทำความสะอาดกันเรามาดู
แต่ละคน
เรามาดูพกากองเสื้อด้วยอ่ะดูนี่น้องถ่ายผีเสื้อด้วยเนี่ย
โน่นโน่นโน่นคนทำจริงทำจัง
โน่นโน่นคนโน้นของหลังมืออะไร
ที่โกย
อ๋อพี่โต๊ะขา รบกวนไปโกยเขาหน่อย